โรงเรียนบ้านหนองกุ้ง ได้สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กิจกรรม PLC ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้จัดกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ ดังนั้นครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองกุ้ง ได้จัดทำการคิดวิเคราะห์หลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอนของ สสวท โดยการตั้งคำถาม การแสดงสารสนเทศ การสร้างองค์ความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม คณะครูทุกคนจะใช้รูปแบบการสอน ห้า ขั้นตอน จากนั้นคณะครูได้จัดทำปฏิทินปฏิบัติการกระบวนการ PLC โดย การวางแผน การปฏิบัติการสอน การสังเกตการสอน ในระหว่างการสังเกตการสอนจะมีการสะท้อนผลเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาครั้งต่อไป ผลที่ได้รับจากกระบวนการ PLC หนึ่ง นำนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ผ่านการปรับปรุงแก้ไข จนสามารถเป็นนวัตกรรมที่ดีได้ เพื่อเป็นเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ ได้ด้วยความสุข ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สอง ครูมีการวางแผนร่วมกัน หาเทคนิควิธีการที่เหมาะสมกับผู้เรียน ช่วยกันพัฒนาปรับปรุง จนกระทั่งนำสื่อนวัตกรรมมาใช้พัฒนาผู้เรียนได้ สาม ได้เรียนรู้วิธีการสอน เทคนิคการสอนของครูแต่ละท่าน วิธีการนำสื่อการเรียนการสอนมาใช้ นำสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้เราสามารถนำมาต่อยอด เพื่อพัฒนาสื่อการสอนให้ดียิ่งขึ้น ปัญหาที่พบจากการจัดกระบวนการ PLC หนึ่ง นักเรียนบางคนขาดความตระหนักในเรื่องความปลอดภัย ในขณะปฏิบัติกิจกรรม กระบวนการต่อยอดของ PLC จะนำสื่อนวัตกรรมที่ถูกคัดเลือกมาเป็นแบบอย่าง ไปเผยแพร่กับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำไปใช้ต่อไป สอง เนื้อหาบางเนื้อหาในชั้นนั้นๆ ไม่เหมาะที่จะใช้วิธีการสอนของครูออกแบบมา ดังนั้น ครูผู้สอนควรมีการวางแผน จัดเนื้อหาอย่างเป็นระบบ การทำกระบวนการ PLC เข้ามาพัฒนาและต่อยอดเป็นสิ่งที่ควรกระทำ เพราะว่าครูได้พัฒนากระบวนการเรียนการสอน นักเรียนได้รับประโยชน์จากเทคนิควิธีการที่ครูนำมาใช้ จัดกระบวนการนิเทศ ติดตามเป็นระบบ กระบวนการ PLC จึงเป็นกระบวนการที่พัฒนาทั้งระบบและองค์กร สรุปผลการขับเคลื่อน PLC ครูผู้สอนและผู้นำสถานศึกษาได้ทำงานร่วมกันในชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพแล้ว ครูผู้สอนทุกคนจำเป็นต้องร่วมกันกำหนดบทบาทหน้าที่ใหม่ที่เหมาะสมของครู โดยต้องทบทวนให้ครูผู้สอนใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันอยู่หน้าชั้นเรียน และอยู่กับนักเรียนตลอดเวลานั้น ได้มีการศึกษาเปรียบเทียบเรื่องการใช้เวลาของครูผู้สอนในแต่ละชั้นเรียน ปรากฏผลออกมาชัดเจนว่าในแต่ละชั้นจะมีโอกาสได้ใช้เวลาที่เหลือส่วนใหญ่ไปกับการทำแผนเตรียมการสอน การประชุม การปรึกษาหารือกับเพื่อนร่วมงาน การให้คำปรึกษาและการทำงานกับนักเรียนเป็นรายบุคคล การแวะเวียนชั้นเรียนอื่น ๆ เพื่อการสังเกตการสอน และการได้ใช้เวลาไปกับกิจกรรมต่าง ๆ ด้านการพัฒนาวิชาชีพของครูมากขึ้นเป็นต้น การที่จะให้กระบวนการ PLC ดังกล่าวเกิดขึ้นได้นั้น จำเป็นต้องสร้างความตระหนัก และเห็นคุณค่าของความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาครูและผู้เรียนให้มีความเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น โดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิผลมากขึ้น และช่วยให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักเรียนสูงตามไปด้วย